สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับเสริมทักษะภาษาไทยในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระโอกันนะคะ แต่ก่อนอื่นให้เด็กๆไปฟังเพลงสนุกๆพร้อมๆกันก่อนเลยนะคะ ไปกันเลย
ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอโทโทโคโต โอ โฮ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้งช้างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอโทโทโคโต โอ โฮ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้งช้างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ
ต่อไปให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกเสริมทักษะทางด้านภาษาไทยเล่มนี้ขึ้นมาได้เลย เด็กๆเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อย ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกกันเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกเสริมทักษะภาษาไทยในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้าที่ สิบเอ็ด เลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาอ่านคำสั่งพร้อมๆกันก่อนนะคะ ชี้นิ้วตามคุณครูด้วยนะคะ เขียนสระโอ และหัดอ่าน อีกครั้งนะคะ เขียนสระโอ และหัดอ่าน เรามาหัดเขียนสระโอกันก่อนนะคะเด็กๆ แล้วค่อยมาหัดอ่านพร้อมๆกัน วิธีการเขียนสระโอนะคะ เริ่มจากเด็กๆจะต้องเขียนหัวกลมๆก่อนนะคะ แล้วลากขึ้นไป โค้งขึ้น แล้วตวัดปลายนะคะ อีกครั้งนะคะ เด็กๆต้องเขียนหัวกลมๆก่อน ลากขึ้นไปข้างบน โค้ง แล้วตวัดปลายแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มเขียนสระโอกันเลยค่ะ เย้ เด็กๆเก่งกันมากๆเลยค่ะ คุณครูเขียนสระโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ เวลาที่เด็กๆเขียนสังเกตด้วยนะคะว่าไม่มีตามรอยให้เด็กๆเขียนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเด็กๆจะต้องค่อยๆเขียนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน เขียนสระโอให้สวยเลยนะคะเด็กๆและเมื่อเราเขียนสระโอกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาหัดอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ ชี้นิ้วตามคุณครูด้วยนะคะ สระโอ สระโอ ปอ โอ โป นอ โอ โน ผอ โอ โผ ขอ โอ โข ทอ โอ โท ไม้เอก โถ ลอ โอ โล ไม้เอก โล งอ โอ โง ไม้เอก โง่ มอ โอ โม ไม้เอก โม่ หอ โอ โห ไม้เอก โห กอ โอ โก ไม้โท โก้ ตอ โอ โต ไม้โท โต้ ยอ โอ โย ไม้โท โย และคำสุดท้ายนะคะ จอ โอ โจ ไม้โท โจ เก่งมากค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เราได้ฝึกเขียนสระโอ และฝึกอ่านคำที่ประสมสระโอกันไปแล้วนะคะ เด็กๆสามารถฝึกอ่านและฝึกทบทวนกันได้บ่อยๆเลยนะคะ เด็กๆจะได้เป็นคนเก่งนั่นเอง และต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาระบายสีรูปภาพกัน ให้เด็กๆหยิบสีขึ้นมา แล้วมาระบายสีกันเลยค่ะ แถแดน คุณครูระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ สังเกตด้วยนะคะ ภาพของเราในวันนี้มีคำอยู่ในรูปภาพด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆระบายสี ระบายแค่ขอบๆพอนะคะ สังเกตของคุณครู ตรงไหนที่มีคำคุณครูจะระบายแค่ขอบๆเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ระบายเข้าไปข้างในนะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่เด็กๆจะมาหัดอ่านกันอีกหนึ่งครั้ง ถ้าเด็กๆระบายสีทับคำกันไปแล้ว เราจะมองไม่เห็นแล้วก็จะอ่านไม่ได้นะคะ และเพื่อความสวยงามเด็กๆจะต้องตั้งใจระบายสีกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาเขียนชื่อนามสกุลและชั้นกันนะคะ เหมือนเช่นทุกครั้งนะคะเด็กๆ คุณครูจะใช้ปากกาแดงเขียนชื่อของเด็กๆไว้ให้แล้วนะคะ เด็กๆจะต้องใช้ดินสอเขียนทับรอยปากกาแดงของคุณครูเลยนะคะ
สำหรับเด็กๆคนไหนที่คุณครูไม่ได้เขียนชื่อตามรอยปากกาแดงไว้ให้นะคะ คุณครูขอรบกวนท่านผู้ปกครองช่วยจับมือเด็กๆเขียนชื่อด้วยนะคะ
และสำหรับการฝึกอ่าน ฝึกเขียนสระโอในวันนี้ คุณครูก็ขอฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม ฝึกอ่านคำที่ประสมสระโอกันบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้เป็นคนเก่งนั่นเอง สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ